มากันที่ข่าวบันเทิงแซ่บๆอื่นๆอีกบ้างดีกว่านะครับ มีหลายข่าวเลยจ้ะแซ่บๆทั้งนั้นอ่ะไม่เชื่อไปดูจ้ะ
ดราม่ารัวๆไปเลยนะคะสำหรับเต๋าทีวีพูลนักข่าวฝีปากกล้าที่ครั้งนี้ออกมาเปรียบเทียบน้ำตาลชลิตา Miss Universe Thailand สองพันสิบหก กับนิโคลีน รองชนะเลิศ Miss World สองพันสิบแปด ในรายการรายการหนึ่งทางเคเบิลทีวีค่ะ โดยเต๋าเล่าว่าน้ำตาลบอกว่าจะไปช่วยคนจน แต่น้ำตาลไม่ได้ช่วยเหลือใครเลย ตรงกันข้ามกับนิโคลีนที่ทำโครงการ Love for All และช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสจริงๆ มีภาพมีทุกอย่างยืนยัน ไม่ได้พูดเพื่อชิงเอามงกุฎเท่านั้น ทั้งๆที่นิโคลีนนั้นเติบโตที่ต่างประเทศ และยังพูดทำนองว่าคนที่เติบโตในไทยสักแต่จะพูดไม่เหมือนเด็กที่เติบโตที่เมืองนอก เท่านั้นแหละค่ะ ทางด้านของน้ำตาลชลิตา พอเห็นแบบนี้ก็ถึงกับปรี้ดแตกออกมาระบายผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว แถมนำคลิปที่เป็นประเด็นกับเต๋าทีวีพูลที่พูดในรายการว่าเธอไม่เคยช่วยเหลือใคร ออกมาโพสต์พร้อมแคปชั่นร่ายยาวให้เห็นกันจะๆโดยในข้อความนั้นน้ำตาลยังบอกอีกด้วยนะคะว่า ไม่เข้าใจว่าเราเอาต้นทุนชีวิตมาเปรียบกันได้ด้วยหรือตนเกิดที่ไทย โตที่ไทย เรียนโรงเรียนวัด เรียนโรงเรียนรัฐบาลตั้งแต่เด็กจนโต ฐานะไม่ได้ร่ำรวย ภาษาอังกฤษก็เรียนตามชั้น ทำงานตั้งแต่เด็กก็ย่อมแตกต่างกับเด็กที่เกิดและเติบโตที่ต่างประเทศแน่นอน ย้อนกลับไปดูได้เลยว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เมื่อมีโอกาสที่จะช่วยได้ ตนก็ทำและไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครรู้ขนาดนั้นตอบกลับแรงแบบนี้แล้วพี่เต๋าเขาจะว่ายังไงคะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าไปทำความดีอยู่คะ มากันที่คู่จิ้นคู่นี้กันบ้างค่ะ หนุ่มเตตะวันและนิวทิติภูมิ ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นแค่ขวัญใจแฟนคลับที่มีชื่อเรียกน่ารักน่ารักว่าโพก้าแค่ในไทยเท่านั้น เพราะแฟนคลับคู่วายจากนานาประเทศ ยังฟินในความจิ้นของทั้งคู่ไม่หาย โดยในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา นิวได้โพสต์ภาพพร้อมมีแฮชแท็ก hny underscore bf ทำเอาแฟนคลับยิ่งฟินจิกหมอนมโนกันไปใหญ่ว่าอักษร บี เอฟ นั้นย่อมาจาก boyfriends จากที่จริงๆแล้วต้องเป็น บี เอฟ เอฟ แปลว่า best friend forever ต่างหากละค่ะ งานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาโพก้ากดรีทวิตกันรัวๆ จนแฮชแท็กนี้ขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์ของโลกกันเลยทีเดียวค่ะ
งงงงเหมือนกัน
เพราะอะไรแฟนๆเราว่าช่วย retweet
ปีปีใหม่ก็
ก็วันเขาดาวน์ก็ไปเขาดาวน์ด้วยกันมาแต่ว่าไม่เหมือนไม่ได้ลงอะไรในโซเชียลมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ H N Y คือ Happy New Year ใช่ไหม บี เอฟ นี่คือ Best Friend เออแต่ว่ามีคนมีคน
แต่เข้าใจผิด
ก็บอกว่าต้องเป็น บี เอฟ เอฟ Best Friend Forever
เพราะเขากะไม่ได้คบ
ไม่ได้ forever อยู่แล้ว
เขากะคบแค่ช่วงนี้อยู่แล้วก็เลยก็เลยตัด F forever ออกไป
ก็คือแบบ
ใช่
นั่นแหละ
เป็นแค่เพื่อนธรรมดา
ใช่ก็เป็น
best friend เฉยๆ
Best friend เฉยๆ
ใช่ตอนแรกไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่หมายถึงว่าแล้วมันเหมือนพออ่านผ่านๆตาอย่างเงี้ยมันไม่คิดเป็นของตัวเองด้วยเพราะมันไม่ได้มันเป็นดู under
มันดูเป็น
score มันดูเป็นภาษา
อินเตอร์ดีเนอะ
ใช่ปกติอะเทรนที่เราขึ้นมันจะเป็นภาษาไทยอะไร
แล้วประเด็นคือเตยังไม่ได้ดูรูปนั้นเลยไงแล้วก็ไปเล่นทวิตคือเล่นทวิตเตอร์บ่อยมากกว่าไง
จนกระทั่งมีเออเนี่ยมีคนส่วนคนรู้จักอะจะพี่ที่บริษัทอะชอบแคปส่งมาให้ดูก็เลยเข้าไปดูว่าเอ้ย ของเราที่อ่าโฟกัสของเราอาจจะได้รับประทาน
เขาเป็นห่วง
อืม
อาหารที่สมบูรณ์ได้พักปีใหม่จนเต็มที่ก็เลยทำให้มีมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็
ใช่ พลังเยอะ
มีความ create อะไรเยอะ
พลังเยอะมีความ create แล้วก็มีพลังเยอะ energy เยอะ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่แบบเออชื่นชอบแล้วก็แบบมีความแบบจิ้นความอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ก็จริงๆผมมองว่าก็สนุกดีแหละใช่ไหมคือสนุกทั้งเราเองอ่านก็สนุกดีคนคนพิมพ์เขาก็สนุกน่ารักดีแหละเขามีความสุข
มันน่ารักดีเอออ่านแล้วมันก็เออ ไม่เพราะเราก็รู้สึกว่าหลายๆคนแบบมีความ create มากพิมพ์อะไรมาแต่ละอย่างเออมันตลกดีอะไรเงี้ย
อืม
Okay.
ถือเป็นอีกหนึ่งศิลปินหนุ่มมากความสามารถสุดติดที่มี skill การตอบคำถามไม่ซ้ำใครเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับทอยธันวาบุญสูงเนิน หรือ The Toys นั่นเอง เพราะชาวโซเชียลต่างแชร์บทสัมภาษณ์ของหนุ่มทอย
Okay.
หลังตอบคำถามครีโอแมกซีนด้วยคำถามที่ว่าถ้าชวนดาราหญิงคนหนึ่งไปกินแซลมอนด้วยได้จะชวนใคร โดยหนุ่มทอยได้ตอบว่าขอเลือกเป็นผู้ชายก็แล้วกันนะครับ
Okay.
ซึ่งผู้ชายที่ทอยอยากให้ไปด้วยก็คือพีช พชระ และแถมยังบอกเหตุผลสุดพีคด้วยว่า
ไม่ได้ไม่ได้เขากินแซลมอนเขาเขารวยอะ เออ อยากแบบเออใช่ก็เลี้ยงกันเราไม่ต้องจ่าย
ล่าสุดเรื่องนี้ได้รู้ถึงหูของหนุ่มพีช พชระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าตัวก็ไม่รอช้าแชร์บทสัมภาษณ์ดังกล่าว
Okay.
พร้อมบอกสั้นๆว่าตัวเขานั้นรวยแต่เขือ และยังมีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่าน้องทอยอยากให้พี่พีชเลี้ยงแซลมอน และหนุ่มพีชก็ได้ตอบกลับไปว่าถ้าหากไปด้วยกันจริงๆ
Okay.
พี่หาแน่นอน งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างหากันหนักมากด้วยความขี้เล่นของทั้งสองหนุ่มค่ะ
ก็น่ารักน่าเอ็นดูคิดเล่นกันไปนะครับน้องทอยน่ารักอยู่แล้ว อย่าว่าทอยเพราะทอยทำอะไรก็น่ารักสำหรับพี่เสมอจ้าอะ